ผู้เห็นแก่นอน ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะเข้าใจเรื่องนี้กันอย่างไร พวกเธอเคยได้เห็นได้ฟังมาบ้างหรือว่า พระราชาผู้เป็นกษัตริย์ได้รับมุรธาภิเษกแล้ว ทรงประกอบความสุขในการประทม หาความสุขในการเอนพระวรกาย หาความสุขในการประทมหลับ ตามแต่พระประสงค์อยู่เนืองนิจ ยังคงทรงปกครองราชสมบัติให้เป็นที่รักใคร่ ถูกใจพลเมืองจนตลอดพระชนชีพได้อยู่หรือ อย่างนี้ไม่เคยได้เห็นได้ฟังเลยพระเจ้าข้า ดีแล้วภิกขุทั้งหลาย ข้อที่กล่าวนี้แม้เราเองก็ไม่เคยได้เห็นได้ฟังอย่างนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะเข้าใจเรื่องนี้กันอย่างไร พวกเธอเคยได้เห็นได้ฟังมาบ้างหรือว่า ผู้ครองรัฐก็ดี ทายาทผู้สืบมรดกก็ดี เสนาบดีก็ดี นายบ้านก็ดี และหัวหน้าหมู่บ้านก็ดี ประกอบความสุขในการนอน หาความสุขในการเอนกาย หาความสุขในการหลับ ตามสบายใจอยู่เนืองนิจ ยังคงดำรงตำแหน่งนั้นๆ ให้เป็นที่รักใคร่ ถูกใจ ของประชาชนทุกเหล่า กระทั่งลูกหมู่ จนตลอดชีวิตได้อยู่หรือ อย่างนี้ไม่เคยได้เห็นได้ฟังเลยพระเจ้าข้า ดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่กล่าวนี้ แม้เราเองก็ไม่เคยได้เห็นได้ฟังอย่างนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะเข้าใจเรื่องนี้กันอย่างไร พวกเธอเคยได้เห็นได้ฟังมาบ้างหรือว่า สมณะหรือพราหมณ์ที่เอาแต่ประกอบความสุขในการนอน หาความสุขในการเอนกาย หาความสุขในการหลับ ตามสบายใจอยู่เสมอเสมอ ทั้งเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ไม่รู้ประมาณในการบริโภค ไม่ตามประกอบธรรมเป็นเครื่องตื่น ไม่เห็นแจ่มแจ้งซึ่งกุศลธรรมทั้งหลาย ไม่ตามประกอบการทำเนืองๆในโพธิปักขิยธรรม ทั้งในยามต้นและยามปลาย แล้วยังจะกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันประเสริฐยิ่งเองในทิฏฐธรรมเทียว เข้าถึงแล้วแลอยู่ ข้อนั้นก็ยังไม่เคยได้เห็นได้ฟังเลยพระเจ้าข้า ดีแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่กล่าวถึงนี้ แม้เราเองก็ไม่เคยได้เห็นได้ฟังอย่างนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจักคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ตามประกอบธรรมเป็นเครื่องตื่น เป็นผู้เห็นแจ่มแจ้งซึ่งกุศลธรรมทั้งหลาย และจักตามประกอบอนุโยคะภาวนาในโพธิปักขิยธรรม ทั้งในยามต้นและยามปลายอยู่เสมอๆ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจอย่างนี้แล